ครับสามนิสัยสำคัญต้องทำให้ได้ไม่งั้นเพื่อนจะไม่คบนะครับ ข้อที่1อย่าปลอม เพราะว่าคนเราปลอมแล้วปัจจุบันคนเขาดูออกนะเขาดูละครกันมาเยอะแล้วแหละไม่มีใครโง่หรอกนะครับข้อ2อย่าไปเที่ยวไล่ยืมเงินเขานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเพื่อนเนี่ยไม่ใช่สหกรณ์หรือธนาคารนะครับกรุณาไปยืมตามสถาบันการเงินถ้ามีปัญหาอะไรลองหาทางจัดการก่อนแล้วข้อที่3นะครับอย่านินทาเพราะว่าวงเดี๋ยวนี้มันเร็วพูดไปในอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยเพื่อนรู้แล้วดังนั้นถ้าเราอยากจะมีเพื่อนเพื่อนที่มีเพื่อนที่ดีเราอย่าไปหักหลังเขาอย่าไปนินทาเขาทำ3ข้อนี้ได้คนในปัจจุบันก็จะมีเพื่อนคบที่ดีแล้วเราก็จะมีความสุขนะครับ
คราวนี้หมอให้มาแล้ว3นิสัยเนี่ยที่อย่าทำคนที่เขาทำอยู่เขาจะรู้ตัวได้ยังไงหมอว่าอุ๊ยฉันเป็นอยู่หรือเปล่าเนี่ย ความ3อย่างเนี้ย
ถ้าพูดตามคติชาวบ้านก็คือแล้วแต่กรรมมันเยอะไหมถ้ามันกรรมมันเยอะมากมันก็จะบังตาถูกไหมมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะแต่ถ้ามีบุญสักหน่อยก็จะมีคนไปเตือน
อืม อืม
มีบุญสักหน่อยก็จะเริ่มรู้ตัวคนเริ่มออกห่าง
ขอคุยข้อที่2เลยเนอะเรื่องยืมเงินตามประสบการณ์หมอเนี่ยที่เจอเพื่อนยืมเงินกันมักจบไม่ดีอันนี้จริงไหม
ส่วนใหญ่
อืม
เพราะว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าการยืมเงินจริงๆก็ไม่ใช่แบบ ผิดร้ายแรงแต่ว่าถ้าอย่างที่บอกว่าเป็นไล่ยืมเงินชาวบ้านไปทั่วโดยที่เหตุผลไม่ดีพออันนี้จะเกิดปัญหาเนาะ
อืม
แบบว่าหมุนเงินบัตรเครดิตไม่ทันเพราะว่าเราสุรุ่ยสุร่ายเพราะว่าเราฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ควรไปเดือดร้อนเพื่อน
ข้อสุดท้ายที่หมอพูดถึงก็คืออย่านินทาคราวนี้นินทากับพูดถึงนึกถึงกล่าวถึงเนี่ย เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนว่าคือมันเป็นไปไม่ได้นะคะท่านผู้ชมที่เราแบบอยู่กับเพื่อนแล้วเราไม่พูดถึงคนอื่นอ่ะ
นินทาคือการพูดลับหลังโดยที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีให้เกิดความเสื่อมเสีย
อืม
แต่ถ้าเกิดลับหลังกันไปบอกว่าคนนี้มันดีมากเลยนะ มันโอเคมันเป็นคนจริงใจอันนี้ไม่ใช่นินทาถูกไหม
ชม
มันคือการชมลับหลังเนี่ยดียิ่งทำไปเถอะอันนั้นถามว่าการพูดถึงเมื่อลับหลังทำได้ไม่ได้แต่เป็นเรื่องที่ดีหรือเป็นเรื่องทั่วไปที่เราไม่ได้มีเจตนาแฝงหรืออาจจะเป็นเรื่องทั่วไปแต่เราต้องคิดนิดนึงว่าพูดไปคนอื่นจะเข้าใจผิดไหม
อืม อืม
ถ้าเกิดจะฟังแล้วเข้าใจเพื่อนเราผิด อย่าพูดนะถ้าเราพูดแล้วรู้สึกว่าใครๆก็ต้องเข้าใจถูกต้องแน่นอนล่ะอันนี้พูดได้เลย
อืม อืม
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนะครับจริงๆคิดว่าตอนนี้บอกว่าเราคนเป็นคนปกติอ่ะเราไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยอะไรดังนั้นเราอยากมีเพื่อนดีๆ
อืม
เราอยากมีเพื่อนดีๆแบบไหนเราก็ต้องทำดีกับเพื่อนแบบนั้น